เรามารู้จักทุเรียนกันนะคะ ทุเรียนเป็นราชาผลไม้ที่จะออกผลให้ฟินกันช่วงฤดูร้อนของทุกปีกันค่ะเพื่อนๆ ผลไม้ที่ดูภายนอกมีเปลือกเป็นหนาม แต่มีเนื้อสีเหลืองทอง บวกกับรสชาติหวานอร่อย ที่หาไม่ได้ในผลไม้ชนิดอื่น มีประโยชน์และโทษซ่อนไว้อีกมากมายนะคะ เพราะถ้าหากเรากินในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้เกิดโทษได้นะคะ ประโยชน์ของการที่เรากินทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เขาจะช่วยเผาผลาญไขมัน เป็นผลไม้ที่กินแล้วทำให้ร่างกายเกิดความร้อนในนะคะ จึงเป็นผลไม้ที่ช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีค่ะ สามารถฆ่าเชื้อในร่างกายได้นะคะ เพราะในทุเรียนจะมีกำมะถัน เปรียบเสมือนฆ่าเชื้อในร่างกาย จะมีใยอาหารในทุเรียนด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องระบบการขับถ่าย เนื้อดิบจะมีแคลเซียมสูงนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้ค่ะ ทุเรียนจะอุดมไปด้วยโฟเลตนะคะ เป็นสารสำคัญที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ เบต้าแคโรทีนในทุเรียนมีส่วนช่วยบำรุงสายตานะคะ โพแทสเซียมสูง ควรกินแค่ประมาณ ให้พอประมาณร่างกายจะได้รับนะคะ เขาก็จะมีไขมันดีที่มีประโยชน์อยู่ในทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ เพราะทุเรียนสายพันธุ์นี้มีสารโพลีฟีนอล มีเส้นใยที่ช่วยลดไขมันได้ แต่ต้องทานแค่หนึ่งพูต่อวันนะคะ เส้นใยของทุเรียนช่วยในการสร้างระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น ข้อควรระวังนะคะเพื่อนๆ เวลาเราทานทุเรียน เรามีข้อควรระวังอย่างไรนะคะ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคหอบหืด โรคความดันสูง โรคกรดไหลย้อน โรคหัวใจ โรคเกาต์ และโรคไตนะคะ ไม่ควรกินทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เพราะในทุเรียนจะมีกำมะถันสูง และเมื่อกินทุเรียนเข้าไปแล้วจะทำให้เกิดความร้อนในภายในร่างกายนะคะ อาจทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทัน หากกินเข้าไปแล้วจะทำให้โรคที่เป็นอยู่จากเบาจะกลายเป็นหนักได้นะคะเพื่อนๆ ทุเรียนจัดเป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลสูง ไขมันและมีพลังงานสูง ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการกินทุเรียนนะคะ ทั้งทุเรียนสดและทุเรียนแปรรูป และควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ สำหรับไอ้เพื่อนๆที่ป่วยอยู่นะคะ มีโรคประจำตัวค่ะ ไม่ควรกินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้เกิดอาการหน้าแดง หน้าชานะคะ วิงเวียน แล้วก็อาเจียนได้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ค่ะ แล้วก็ไม่ควรกินทุเรียนเกินหนึ่งพู หนึ่งพูนี่ก็ประมาณ 2 เม็ดนะคะ ต่อครั้งในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆ โดยสัปดาห์หนึ่งไม่ควรกินเกิน 3 วันนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ